ที่ผมได้กู้ยืมสหกรณ์เข้ามาผมก็มาลงทุน กะหลายๆอย่างครับ ก็สรุปย่อก็คือ ได้ประโยชน์มากๆครับ
ค่ะ
ดีกว่าบ่มีหน่วยงานนี้ ดีกว่าบ่มีสหกรณ์เฮา ผลประ
พ่อกู้มานี่ใช้เอามาใช้ทำอาชีพจริงๆเนาะ
แม่นทำมาเฮ็ดอันใกล้เคียงกับนี่แล้วมันจะทำนี่ได้พอไล่มันนี่บัดนี้ มันพ่อน่ะ มันสำปะหลังน่ะ
เอามาทำนาค่ะ แล้วก็ปลูกพืชหลังนา ถ้าหลังนาไปในเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะปลูกถั่วดิน
ที่นี่นี่ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ จะได้รายได้ประมาณเท่าไหร่คะนี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ก็สิได้หลายอยู่ตันละ18,000ประกันตันละ18,000ได้เนี่ย
ค่ะ
คือทำสัญญากัน18 บาท ถ้าท้องตลาดขึ้นก็จะขึ้นให้แต่ไม่ต่ำกว่านี้
ค่ะ
นะพอได้ว่า มันใส่เวลาบ่โดน
ค่ะ
เวลามันกระชั้นชิดถ้ามาทำเขาหน้าปีเขาไม่แต่พ่อได้ขายได้กินซื้อแต่ราคา
แนะนำตัวนะครับ ผมพ่อประเวศแก้วจำลองครับ เป็น สมาชิกของ สหกรณ์ผู้ใช้น้ำ ในเขตโครงการชลประทานบ้านเชียงยืนจำกัดครับ
ค่ะ
ทีนี้ที่ผมได้ กู้ยืมนะขอ อนุญาตใส่เป็นภาษาพื้นบ้าน ที่ผมได้กู้ยืมสหกรณ์เข้ามาผมก็มาลงทุน กะหลายๆอย่างครับ กันในภาพรวมสิบ่ลงไปรายละเอียด เพราะว่ามันก็มีอยู่ดอกรายละเอียด แต่ว่ามันก็สิ ใส่เวลาหลายเกินไปหรือว่า ก็สรุปย่อก็คือ ได้ประโยชน์มากๆครับ
ค่ะ
ดีกว่าบ่มีหน่วยงานนี้ ดีกว่าบ่มีสหกรณ์เฮา ผลประโยชน์เกิดขึ้นกับสหกรณ์เฮาก็คือ นี่แหละหลายๆอย่างผมก็ได้
แต่กี้บ่
ก็มีทั้งหมดข้าว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นก็
ช่วงนี้มันสิฮอดไปเลย
เงินที่กู้จากสหกรณ์เฮามาเนี่ยครับ ก็มาลงนี่มั่งก็ไปโน่นไปนี่ไปนั่นมั่ง ที่เอามากระจุกต่อหมองเดียวก็บ่แม่นครับ
ค่ะ
แต่ก่อนนั้นลูกก็เรียนบ่จบ ก็ส่งลูกเรียนนำ ก็จนลูกเรียนจบแล้วเขาก็ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ด ก็ส่งเงินมาจุนเจือครอบครัว นี่แหละครับคือเห็นนี่แหละ
ก็ เอามาทำนาค่ะ แล้วก็ปลูกพืชหลังนา
อืม
ถ้าหลังนาไปในเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะปลูกถั่วดิน แล้วก็นาปัง จะไม่ทำหมดนะ อีกส่วนที่มันเนินเราก็จะทำปลูกพืชที่ หมุนเวียนคือพวกพืชผักเงินมา50,000ก็จะ
เป็น 50,000เนาะ
ค่ะจะมาใช้จ่ายในครัวเรือน
ส่วนหนึ่ง
ทุกอย่าง
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วก็มาแบ่งปัน ทำนา ปลูกพืชหลังนาแล้วก็ช่วง ส่วนมากช่วงที่หลังจากดำนาเสร็จอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี
ค่ะ
ปกติแล้วเราจะทำเป็นสวนเนาะ
อืม